สวัสดีค่ะ แฟนๆ นิทานชีวิตทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการเปิดตำนานชีวิตคนดังนะคะ วันนี้เรามีเรื่องราวชีวิตที่แบบโหยิ่งกว่ารถไฟเหาะตีลังกายค่ะ ของผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยเป็นไอคอนมากๆ ในยุค เก้าสิบ ของญี่ปุ่น
ครับผม เธอคนนี้คือไอ อีจิมะครับ
ไอ อีจิมะ โอ้โห ชื่อนี้นี่แฟนๆ นิทานชีวิต โดยเฉพาะพี่ๆ หนุ่มๆ ยุค เก้าสิบ นี่น่าจะแบบตาวาวเลยนะคะ แฮม เธอคือระดับตำนานเลยนะ เป็นเหมือนซินเดอเรลล่า AV ตัวแม่เลยก็ว่าได้ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่แบบว่าทะลุจอค่ะ ก้าวข้ามจากวงการหนังผู้ใหญ่มาเป็นดาราแถวหน้าในทีวีกระแสหลัก ที่คนรักกันทั้งบ้านทั้งเมืองสำเร็จเป็นคนแรก ๆ เลย
นั่นน่ะสิครับ
แต่ว่าชีวิตเธอมันคงไม่ได้สวยหรูเหมือนในนิทานเป๊ะๆใช่ไหมคะ
อืม
เพราะว่าได้ยินมาว่าตอนจบของเธอนี่มันทั้งเศร้าทั้งเป็นปริศนาสุดๆเลยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ ชีวิตของ ไอ อีจิมะเนี่ยคือการต่อสู้ดิ้นรนหาที่ยืนของตัวเองมาตลอดเลยนะ จากเด็กสาวที่หนีออกจากบ้าน กลายเป็นราชินีหนัง AV
ค่ะ
แล้วก็เป็นดาวจรัสแสงบนจอทีวี แต่จุดจบมันน่าเศร้ามากครับ กลับถูกพบว่าเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ในห้องพักตัวเองนานเป็นอาทิตย์เลย
ฮะ เป็นอาทิตย์เลยเหรอคะ
ครับผม
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ เบื้องหลังรอยยิ้ม ความสำเร็จที่ใครๆ ก็อิจฉามันมีอะไรซ่อนอยู่
นั่นสิครับ และที่สำคัญเลยนะ ตามปรัชญาของช่องนิทานชีวิตของเรา ที่ว่าทุกชีวิตคือตำนาน ทุกตำนานคือบทเรียน เรื่องของเธอคนนี้ให้อะไรกับเราบ้าง วันนี้ในเปิดตำนานชีวิตคนดัง เราจะมาแกะมาคุยกันให้ถึงแก่นเลยครับ แล้วก็ขอกระซิบดัง ๆ เลยนะครับว่าต้องฟังให้จบจริง ๆ
ทำไมคะ มีอะไรเด็ดเหรอคะ
เพราะประเด็นที่ว่าสังคมที่ดูเหมือนจะรักเธอมากๆ เนี่ย เอ่อ รักเธอจริงหรือเปล่า หรือแค่ใช้ประโยชน์จากอดีตของเธอ เรื่องนี้มันมีจุดพลิก มีดราม่าที่รับรองว่าแฟนๆนิทานชีวิตจะต้องอึ้ง จุก แล้วก็ได้บทเรียนกลับไปเต็มๆแน่นอน
โห ปูมาขนาดนี้ต้องฟังแล้วค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดที่มันช็อกที่สุดก่อนเลยดีกว่า วันคริสต์มาสอีฟปี สองพันแปด มีข่าวใหญ่ไปทั่วญี่ปุ่นเลยครับ คือมีคนไปพบร่างไร้วิญญาณของไอ อีจิมะในอพาร์ตเมนต์หรูของเธอเองที่ย่านชิบูย่า
ค่ะ
สภาพคือเสียชีวิตมาแล้วประมาณ เจ็ด วัน
เจ็ดวัน โห ใจหายเลยค่ะ คนดังขนาดนั้น ทำไมถึงไม่มีใครรู้เรื่องเลยล่ะคะ
นั่นน่ะสิครับ ผู้หญิงที่ดังระดับประเทศนะ กลับจากไปเงียบๆคนเดียว ไม่มีใครรู้เป็นอาทิตย์ มันเป็นภาพสะท้อนความจริงที่น่าเศร้าเหมือนกันนะ เกี่ยวกับความโดดเดี่ยวในสังคมยุคนี้
แล้วตำรวจเขาสรุปว่ายังไงคะ สาเหตุการเสียชีวิตมีอะไรน่าสงสัยไหมคะ
ผลชันสูตรอย่างเป็นทางการออกมา บอกว่าเป็นปอดบวมครับ
ปอดบวม
ใช่ครับ ไม่ได้มีร่องรอยการฆ่าตัวตายหรือว่าฆาตกรรมอะไร
อืม
แต่ลองคิดตามนะครับ ปอดบวมเนี่ย จริง ๆ ถ้าได้รับการรักษาทันท่วงที มันก็มีโอกาสหายได้นะ
ใช่ค่ะ
แต่นี่มันกลายเป็นคำถามที่ใหญ่กว่านั้นคือทำไมเธอถึงต้องเผชิญความเจ็บป่วยนี้คนเดียวจนถึงแก่ชีวิต อะไรทำให้คนที่ดูเหมือนจะมีทุกอย่างแล้ว ต้องจบลงแบบนี้ ยังพูดถึงแผนธุรกิจใหม่ ๆ ที่อยากทำ
อ้าว ก็ดูเหมือนยังปกติดีนี่คะ
ดูเหมือนจะยังเชื่อมต่อกับโลกภายนอกอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่มันอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาของการเชื่อมต่อในยุคดิจิตอลก็ได้นะ ความสัมพันธ์แบบที่เราเรียกว่ากึ่งสังคม หรือ parasocial relationship อะครับ
กึ่งสังคม แบบไหนคะ
ก็คือแบบที่แฟนคลับเป็นล้านๆคน รู้สึกผูกพันกับเธอฝ่ายเดียวไงครับ รู้เรื่องราวเธอหมด แต่เธอไม่รู้จักพวกเขาเป็นการส่วนตัว ความผูกพันแบบนั้นมันไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเพื่อนแท้ๆสักคน ที่จะมาเคาะประตูห้องถามไถ่เวลาเธอหายไปได้จริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเรารู้จักดาราแต่ดาราไม่รู้จักเรา
ประมาณนั้นเลยครับ การจากไปของเธอจึงเป็นบทเรียนราคาแพงเลยนะ ที่ชี้ให้เห็นว่าโลกออนไลน์ที่ดูเหมือนเชื่อมเราถึงกันเนี่ย บางทีมันอาจจะซ้ำเติมความเหงาในโลกจริงให้ลึกกว่าเดิมก็ได้
ฟังแล้วยิ่งเศร้าเลยค่ะ การเสียชีวิตแบบนี้มันต้องมีที่มาที่ไปแน่ ๆ เลย อะไรทำให้ผู้หญิงที่ดูเหมือนประสบความสำเร็จขนาดนั้น ต้องลงเอยอย่างโดดเดี่ยวคะ ช่วยเล่าปูพื้นชีวิตวัยเด็ก หรือจุดเริ่มต้นของเธอให้ฟังหน่อยสิคะ
ได้ครับ ถ้าจะเข้าใจเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปที่คำสำคัญคำหนึ่งในภาษาญี่ปุ่นเลยคำว่าอิบาโชะครับ
อีบาโชะคืออะไรเหรอคะ ฟังดูมีความหมายจังค่ะ
ใช่ครับ มันมีความหมายลึกซึ้งนะ อิบาโชะเนี่ยมันเอ่อมันไม่ใช่แค่ที่อยู่หรือบ้านตามตัวอักษรนะครับ แต่มันหมายถึงพื้นที่ปลอดภัยนะครับ ทั้งทางกายทางใจ
พื้นที่ปลอดภัย
ใช่ ที่ที่เรารู้สึกว่าเป็นที่ยอมรับ เป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ รู้สึกอบอุ่น สบายใจ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของที่นั่นจริง
อ๋อ ค่ะค่ะ
ซึ่งวัยเด็กของไอ อีจิมะ หรือชื่อจริงคือมัตสึเอะโอกุโบะ ที่เกิดปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เนี่ยนะครับ ชีวิตวัยเด็กของเธอมันตรงกันข้ามกับคำว่าอิบาโชะโดยสิ้นเชิงเลย
ตรงกันข้ามยังไงคะ
จากที่เธอเล่าในหนังสืออัตชีวประวัติของเธอนะ พ่อแม่เธอเข้มงวดมาก พ่อก็เย็นชา แม่ก็คาดหวังสูงปรี๊ด มีเรื่องหนึ่งที่เธอเล่าคือตอนเด็กๆ สอบวิชาที่ไม่ถนัดได้มา เก้าสิบ คะแนน ดีใจมากรีบกลับบ้านไปอวดแม่
ค่ะ ได้ เก้าสิบ ก็เก่งแล้วนะ
ใช่ไหมครับ แต่แม่กลับถามเรียบๆว่าทำไมไม่ทำให้ได้ หนึ่งร้อย เหมือนเด็กที่ได้ที่หนึ่งล่ะ
โอ้โห
ทั้งๆที่เธอแค่อยากให้แม่ภูมิใจในความพยายามของเธอบ้างแค่นั้นเอง แต่นั่นยังเบานะครับ ที่หนักกว่าคือการถูกใช้ความรุนแรง พ่อถึงขั้นทุบตี ตัดผม
ฮะ จริงเหรอคะ
ครับ จนมาถึงจุดแตกหักที่เลวร้ายที่สุด คือตอนที่เธอถูกล่วงละเมิดทางเพศในวัยรุ่น
ไม่นะ
พอกลับไปบอกพ่อ พ่อกลับทุบตีเธอซ้ำอีก แล้วพ่อแม่ก็เหมือนตัดขาดเธอจากครอบครัวไปเลย
โอ้โห ฟังแล้วแย่มากๆเลยค่ะ
วินาทีนั้นคำว่าบ้าน มันก็ไม่ใช่อิบาโชะสำหรับเธออีกต่อไปแล้วครับ
แล้วจะทำยังไงต่อคะ
ด้วยเหตุนี้แหละครับ เธอถึงหนีออกจากบ้านตั้งแต่อายุแค่ สิบสาม ปีเองนะ
สิบสาม ปียังเด็กมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ต้องใช้ชีวิตเร่ร่อน ทำงานในคลับเป็นโฮสเตส ซึ่งในยุคนั้นก็อาจจะมีการเข้าไปพัวพันกับเรื่องเอ่อที่เรียกว่าเอนโจโคไซด้วย
เอนโจโคไซ มันคืออะไรคะ ฟังดูแปลก
มันเป็นศัพท์ที่ใช้เรียกปรากฏการณ์ในสังคมญี่ปุ่นยุคนั้นนะครับ ที่เด็กสาววัยรุ่น นัดเจอผู้ใหญ่เพื่อรับเงินหรือของขวัญ
ๆ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่ามันสะท้อนปัญหาบางอย่างในสังคมนะ ทั้งหมดที่เธอทำเนี่ยไม่ใช่แค่หาเงินประทังชีวิตนะครับ แต่มันคือการดิ้นรนอย่างสุดชีวิต เพื่อตามหาอิบาโชะชั่วคราว หาการยอมรับจากใครก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตาม
เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องการที่พึ่งทางใจ
ใช่ครับ การขาดอิบาโชะที่แท้จริงทำให้คุณค่าในตัวเองของเธอต้องพึ่งพาการยอมรับจากคนอื่น และในสังคมญี่ปุ่นยุค เก้าสิบ ที่กำลังวุ่นวายหลังเศรษฐกิจฟองสบู่แตก วงการ AV หรือ Adult Video หนังผู้ใหญ่เนี่ยแหละครับ ก็เสนอตัวเข้ามาเป็นอิบาโชะรูปแบบหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะต้อนรับเธออย่างอบอุ่น ไม่ตัดสินอดีต แถมยังเปลี่ยนสิ่งที่เธอเคยเจ็บปวด ให้กลายเป็นมูลค่าได้อีกต่างหาก
อืม
การเข้าสู่วงการ AV ของเธอในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง จึงไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือผลลัพธ์อันน่าเศร้าจากบาดแผลในวัยเด็ก วงการ AV กลายเป็นอิบาโชะจอมปลอมแห่งแรก ที่ดูเหมือนจะโอบรับเธอ แต่จริงๆ แล้วมันคือกับดักหรือกรงทองกรงแรกในชีวิตเธอนั่นเองครับ
แล้วทำไมเธอถึงดังมากๆเลยล่ะคะ การเข้าวงการ AV มันน่าจะเป็นตราบาปมากกว่าไม่ใช่หรอคะ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากครับ คือการที่ไอ อีจิมะโด่งดังเป็นพลุแตกขึ้นมาได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะมากๆ คือยุค เก้าสิบ หรือที่ญี่ปุ่นเรียกว่าทศวรรษที่หายไป Lost Decade
อ๋อ ยุคเศรษฐกิจตกต่ำ
ใช่ครับ หลังฟองสบู่แตก คนในสังคมรู้สึกสิ้นหวัง เบื่อหน่าย ไม่เชื่อมั่นในค่านิยมเก่าๆ ที่ดูสวยหรูแต่จอมปลอม พวกเขากำลังโหยหาอะไรใหม่ๆ ที่มันจริงและกล้ามากขึ้น
แล้วยุค เก้าสิบ นี่มีวัฒนธรรมหรือเทรนด์อะไรเด่นๆ ที่มันเชื่อมโยงกับ character ของไอ อีจิมะบ้างไหมคะ
มีสิครับ ชัดเจนมากเลย นั่นคือวัฒนธรรมแกวครับผม
แกว อ๋อ พอนึกออกค่ะ พวกพี่ๆ สาวๆ ที่แต่งตัวจัดๆ ทำผมสีสว่าง ผิวสีแทน แต่งหน้าเข้มๆ ใช่ไหมคะ ที่ดูเปรี้ยวๆ มั่นๆ
ใช่เลย วัฒนธรรมแกลวคือการกบฏต่อค่านิยมความงามแบบญี่ปุ่นดั้งเดิม ที่เน้นความเรียบร้อย อ่อนหวาน สุภาพ พวกเธอปฏิเสธกรอบเหล่านั้น แล้วหันมาแสดงออกอย่างมั่นใจ แต่งตัวตามใจฉัน ใช้ชีวิตตามกฎของตัวเอง
เท่ดีนะคะ
หัวใจสำคัญคือ ฉันจะเป็นของฉันแบบนี้ ใครจะทำไม เป็นความกล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะเป็นตัวเองครับ ซึ่งไอ อีจิมะนี่แหละ คือภาพสะท้อนจิตวิญญาณของสาวแกลวในร่างผู้ใหญ่เลย เธอพูดจาผงผาง ตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อม กล้าพูดเรื่องเพศอย่างเปิดเผยและมั่นใจในรายการทีวี
โอ้โห กล้ามากเลยนะยุคนั้น
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่ใหม่และช็อกวงการมาก ๆ โดยเฉพาะในรายการทีวีช่วงดึกอย่าง Gilgamesh Night ที่แจ้งเกิดให้เธอ จนได้ฉายาว่า ราชินี Teabag Teabag Queen เพราะความกล้าของเธอนี่แหละ
ราชินีทีแบ็ก
ครับ เธอไม่ได้เป็นแค่วัตถุทางเพศ ให้คนมอง แต่เป็นคนที่เข้ามาคุมเกม กล้าแสดงออก กล้าพูดในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้า นี่คือความจริงที่สังคมยุคนั้นกำลังโหยหา ในยุคที่คนเบื่อหน้ากากที่สังคมบังคับให้สวม เธอคือคนที่กล้าเป็นตัวเองแบบสุด
นี่เองสินะเหตุผลที่ทำให้เธอทะลุจอได้
ๆ ใช่ครับ จากวงการ AV ที่มีผลงานกว่าร้อยเรื่อง ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองถึงเก้าสิบสี่ มาดังเปรี้ยงปร้างในวงการบันเทิงกระแสหลักได้สำเร็จ เธอเริ่มออกซิงเกิลเพลง ออกรายการทอล์กโชว์ดัง ๆ ปี เก้าสิบสาม แล้วก็ประกาศอำลาวงการ AV เข้าสู่วงการบันเทิงเต็มตัวปี เก้าสิบสี่ ครับ
ฟังดูเหมือนซินเดอเรลล่าจริง ๆ เลยนะคะ
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าการก้าวข้ามมาสู่แสงสว่างที่เจิดจ้ากว่าเดิมเนี่ย มันสวยหรูจริง ๆ หรือ หรือมันมีราคาบางอย่างที่เธอต้องจ่ายซ่อนอยู่ โดยเฉพาะราคาที่ต้องจ่ายกับสังคมที่ดูเหมือนจะรักเธอเหลือเกิน เดี๋ยวเรามาตามติดชีวิตของเธอในเปิดตำนานชีวิตคนดังกันต่อครับ ว่าอะไรคือจุดพลิกผันที่แท้จริง
ค่ะ รอฟังเลยค่ะ
พอเข้าสู่วงการบันเทิงกระแสหลัก อีจิมะก็มาในฐานะของ Tarento ครับ
Tarento คำนี้น้องอันได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ เวลาดูรายการทีวีญี่ปุ่น มันเหมือนกับดารานักร้องนักแสดงบ้านเราไหมคะ หรือต่างกันยังไง
จะว่าเหมือนก็เหมือน จะว่าต่างก็ต่างครับ Tarento ในญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะเน้นขาย character หรือบุคลิกความเป็นกันเอง ความเข้าถึงง่าย มากกว่าจะเน้นทักษะเฉพาะทาง แบบนักแสดงฝีมือจัดจ้าน หรือนักร้องเสียงเทพอะไรทำนองนั้น
อ๋อ เน้นขายความเป็นตัวเอง
ใช่ครับ และในระบบ Tarento เนี่ย มันก็มีหมวดหมู่ย่อยที่เรียกว่า AV อาการิ Tarento
AV อาการิ Tarento
ครับ ซึ่งก็คือกลุ่มคนดังที่มาจากวงการ AV หรือหนังผู้ใหญ่แบบไอ อีจิมะนี่แหละครับ และนี่คือจุดสำคัญ จุดพีค จุดที่แฟนๆ นิทานชีวิตต้องตั้งใจฟังดีๆ นะครับ เพราะมันคือความจริงอันโหดร้ายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเธอ
คืออะไรคะ
สังคมญี่ปุ่นนี้ตอนนั้นไม่ได้ยอมรับเธอ แม้ว่าเธอจะมีอดีตมาจากวงการ AV แต่พวกเขายอมรับและให้พื้นที่เธอเพราะอดีต AV ของเธอต่างหาก
อะไรนะคะ เดี๋ยวค่ะ หมายความว่าที่เธอดังในทีวีกระแสหลักได้ ไม่ใช่เพราะคนยอมรับในตัวตนจริง ๆ ของเธอ แต่เพราะเขาต้องการใช้ประโยชน์จากอดีตของเธอเหรอคะ
ใช่เลยครับ มันคืออย่างนั้นเลย บทบาทหลักของเธอในรายการวาไรตี้ดัง ๆ อย่าง London Hearts ที่หลายคนอาจเคยดู คือการเป็นตัวตลก AV ประจำรายการครับ
ตัวตลก AV
เธอถูกจ้างไปเพื่อให้พิธีกรชายหรือเพื่อนร่วมรายการ ล้อเลียนอดีตของเธอ ให้เธอเล่าเรื่องเก่าๆที่อาจจะติดเรทนิดๆ หรือเรื่องน่าอายต่างๆ ให้คนดูขำ
โห แล้วเธอต้องทำยังไงอะคะ
เธอต้องแสดงท่าทีเขินอายแต่ก็หัวเราะตามน้ำไปด้วย นี่คือสัญญาที่ไม่ได้เขียนไว้ที่มันเจ็บปวดมากครับ มูลค่าของเธอในวงการบันเทิง มันถูกผูกติดกับการที่เธอต้องเล่นบทนี้ซ้ำๆ
เหมือนถูกบังคับให้ขายอดีตตัวเองซ้ำๆหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เธอได้ชื่อเสียงเงินทองได้อิบาโชะที่ดูเหมือนจะมั่นคงและยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต แต่ราคาที่ต้องจ่ายคือการต้องกลับไปหัวเราะเยาะบาดแผลของตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าให้คนอื่นสนุก นี่แหละครับ คือกรงทองใบที่สองที่ขังเธอไว้
กรงทอง
เธอต้องแสดงออกว่ามีความสุข สนุกสนาน ทั้งที่ข้างในอาจจะเจ็บปวดลดล้าว นี่คือความขัดแย้งที่กัดกินเธออยู่เงียบๆมาตลอดหลายปี
ฟังแล้วอึดอัดแทนเลยค่ะ
จนกระทั่งปี สองพัน จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตเธอก็มาถึงครับ ไอ อีจิมะตัดสินใจทำในสิ่งที่เสี่ยงที่สุด คือหยุดเล่นละครตลก แล้วพูดความจริงทั้งหมดที่อัดอั้นอยู่ในใจออกมา ผ่านหนังสืออัตชีวประวัติของเธอที่ใช้ชื่อว่า Platonic Sex ตีพิมพ์เมื่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพัน
Platonic Sex ชื่อแรงมากค่ะ มันหมายถึงความสัมพันธ์ทางเพศแบบที่ไม่ผูกมัด ไม่มีรักหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ชื่อหนังสือมันสื่อถึงความสัมพันธ์ที่กลวงเปล่าว่างเปล่า
แล้วในหนังสือเธอเล่าอะไรบ้างคะ ปฏิกิริยาของคนอ่านสังคมตอนนั้นเป็นยังไง คือฮามากไหมคะ
เนื้อหาในเล่มมันแรงและจริงยิ่งกว่าที่ใครจะคาดคิด ไม่ใช่เรื่องโป๊นะครับ แต่มันคือคำสารภาพแบบหมดเปลือกที่ ฉีกทุกภาพลักษณ์ที่สังคมเคยสร้างให้เธอ ทั้งเรื่องแรงกดดันจากพ่อแม่ การถูกล่วงละเมิดทางเพศ การทำแท้ง ความรู้สึกว่างเปล่าในวงการ AV ความเจ็บปวด ความเหงา
โห คือเล่าหมดเลย
มันเรียวมันดิบมากครับ แล้วมันก็ดังเป็นพลุแตกขายดีถล่มทลายกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเล่ม
ล้านเจ็ด เยอะมาก
ตอนแรกสื่อมวลชนชื่นชมเธอมากนะ ยกย่องว่าเธอกล้าหาญเป็นกระบอกเสียงเป็นแบบอย่าง หนังสือถูกนำไปสร้างเป็นละครเป็นภาพยนตร์ ดูเหมือนว่าในที่สุด เธอก็จะได้รับการยอมรับในตัวตนจริง ๆ ของเธอแล้ว
ค่ะ ดูเหมือนจะดีขึ้นนะคะ
แต่แฟนๆนิทานชีวิตครับ นั่นก็เป็นแค่ภาพลวงตาอีกครั้ง
อ้าว ทำไมล่ะคะ
เพราะการเปิดโผงความจริงครั้งนี้มันเปรียบเสมือนการเผาสะพานทั้งสองฝั่งในชีวิตของเธอครับ อย่างแรกคือการทรยศวงการ AV การออกมาแชร์เบื้องหลังความเจ็บปวดทำให้เธอถูกมองว่าเป็นคนทรยศในสายตาคนวงการเก่า ประตูสู่โลกนั้นปิดตายสนิทแสหลักครับ
ทรยศยังไงคะ
คืออย่างนี้นะครับ สังคมน่ะชอบเรื่องดราม่า เรื่องเศร้าของเธอ ตราบใดที่มันถูกนำเสนอเป็นเรื่องตลก หรือเรื่องบันเทิงที่ปรุงแต่งรสชาติมาแล้ว
ค่ะ
แต่หนังสือ Platonic Sex เล่มนี้ มันดิบเกินไป มันจริงเกินไป เธอไม่ใช่อดีตดารา AV ตลกตลกน่ารักๆ คนเดิมอีกต่อไป แต่กลายเป็นเหยื่อที่มีตัวตนจริง ๆ มีความมืดมนและจริงจัง
ซึ่งมันต่างจากภาพที่คนอยากเห็น
ใช่ครับ ภาพลักษณ์นี้มันน่าอึดอัดเกินไปสำหรับวงการบันเทิงที่ต้องการแค่ความสนุกสนานฉาบฉวย เธอพยายามยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับผู้ชม จากสัญญาเดิมที่ขายความบันเทิงจอมปลอม มาเป็นสัญญาที่ขายความจริงที่เจ็บปวด แต่สังคมปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่นี้ครับ พวกเขาอยากได้ซินเดอเรลล่าไม่ใช่เหยื่อที่น่าสงสาร
โห คือรับความจริงไม่ได้
การเปิดโปงความจริงของเธอ มันเหมือนกับการชี้หน้าว่าผู้ชมเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่สมรู้ร่วมคิดในการขูดรีดบาดแผลของเธอ เพื่อความบันเทิงโดยไม่รู้ตัว สังคมเลยพร้อมใจกันผลักไสเธอออกไป เพื่อรักษาภาพลักษณ์จอมปลอมเดิมๆของตัวเองเอาไว้
โอ้โห ฟังแล้วพูดไม่ออกเลยค่ะ มันเจ็บปวดมากนะคะ สรุปคือพอเธอพยายามจะเป็นตัวเองจริง ๆ พยายามจะสื่อสารความจริง สังคมกลับรับไม่ได้แล้วก็ผลักไสเธอออกไปแทน
ใช่ครับ น่าเสียดายนะครับ เธอไม่ได้ถูกเนรเทศเพราะโกหก แต่ถูกเนรเทศเพราะพูดความจริงที่ไม่มีใครอยากฟัง มันเป็นการทำลายอิบาโชะทั้งสองแห่งสุดท้ายของเธอจนหมดสิ้น เหลือทิ้งไว้แต่ความว่างเปล่า และความโดดเดี่ยวที่แท้จริงครับ
แล้วหลังจากนั้นชีวิตเธอเป็นยังไงต่อคะ ยิ่งแย่ลงไปอีกเหรอคะ
ใช่ครับ หลังจากนั้นชีวิตเธอก็เหมือนกับค่อยๆ ดิ่งลง เดือนมีนาคมปี สองพันเจ็ด เธอก็ประกาศอำลาวงการบันเทิงอย่างเป็นทางการ โดยให้เหตุผลเรื่องปัญหาสุขภาพเรื้อรัง มีข่าวออกมามากมายเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บทางกาย เช่น โรคไต ไตอักเสบ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ
ค่ะ
แต่วงในและหลายๆ คนเชื่อกันว่าปัญหาหลักที่เธอไม่ได้พูดถึงอย่างเปิดเผย หรืออาจจะพูดไม่ได้โดยซ้ำคือภาวะซึมเศร้ารุนแรง หรือที่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอุตซุบิโออิตซุบิโอครับ
ค่ะ อุตสุเปียว หรือภาวะซึมเศร้า ในสังคมญี่ปุ่นยุคนั้นประมาณช่วงปี สองพัน เนี่ยเขามองเรื่องสุขภาพจิตกันยังไงคะ แล้วเคยได้ยินคำว่ากามังบ่อยๆ มันคืออะไรและมันเกี่ยวข้องกันยังไงกับเรื่องของไอ อีจิมะคะ ช่วยอธิบายให้แฟนๆนิทานชีวิตเข้าใจหน่อยค่ะ
เป็นคำถามที่ดีและสำคัญมากครับ ในยุคนั้น หรืออาจจะจนถึงปัจจุบันในบางส่วน ภาวะซึมเศร้าในญี่ปุ่นยังถูกมองว่าเป็นความอ่อนแอทางจิตใจ หรือปัญหาของบุคลิกภาพมากกว่าจะเป็นโรคที่ต้องได้รับการรักษาอย่างจริงจัง
อ๋อ คือมองเป็นเรื่องของใจล้วนๆ
ใช่ครับ คนยังมีความเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องต่อสู้และเอาชนะด้วยพลังใจของตัวเอง ซึ่งมันไปสอดคล้องกับค่านิยมกามัง ที่หยั่งรากลึกในวัฒนธรรมญี่ปุ่นครับ
กามังคืออดทนเหรอคะ
ใช่ครับ กามังหมายถึง การอดทนอดกลั้นต่อความยากลำบากหรือความเจ็บปวด โดยไม่ปริปากบ่น หรือแสดงความอ่อนแอออกมาให้คนอื่นเห็น การยอมรับว่าตัวเองกำลังทุกข์ทรมานทางใจ หรือกำลังดิ้นรนจึงถูกมองเป็นเรื่องน่าอาย เป็นเหมือนการยอมรับความล้มเหลวส่วนตัวครับ
โห วัฒนธรรมนี้กดดันน่าดูเลยนะคะ
มากเลยครับ ทีนี้ไอ อีจิมะก็เหมือนติดอยู่ในกับดักสองชั้นเลย ชั้นแรก เธอมีตราบาปหรือสติกมาจากอดีตในวงการ AV ติดตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
ชั้นที่สอง การจะยอมรับว่าตัวเองกำลังป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอีก ก็เท่ากับการเพิ่มตราบาปเรื่องความอ่อนแอทางใจเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง มันเหมือนกับว่าเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะอ่อนแอเลย
กลายเป็นว่าต้องเข้มแข็งตลอดเวลา
ใช่ครับ ถ้าย้อนไปดูข้อความในบล็อกของเธอช่วงท้ายๆ จะพบประโยคที่สะท้อนการต่อสู้ภายในนี้อยู่ เช่น เธอบอกว่า วันนี้อากาศดีจัง แต่ข้างในใจฉันกลับหนาวเหน็บ
โห
หรือ ฉันพยายามจะเข้มแข็งแล้วนะ สู้ๆนะตัวฉัน นี่คือการแสดงความทุกข์เท่าที่วัฒนธรรมกับมั่งจะอนุญาตให้เธอทำได้ คือบอกเป็นนัยๆแต่ไม่สามารถร้องขอความช่วยเหลือตรงๆได้
น่าสงสารจังเลยค่ะ
สังคมภายนอกก็ชื่นชมเธอ แต่ในภาพของผู้หญิงแกร่งที่สามารถต่อสู้กับอดีตอันเลวร้ายได้ โดยไม่เคยสนใจเลยว่าเบื้องหลังความแข็งแกร่งนั้น เธอต้องจ่ายราคาทางความรู้สึกไปมากแค่ไหน ตัวเธอเองก็อาจจะซึมซับค่านิยมนี้เข้าไปด้วย มองว่าการที่ตัวเองรู้สึกแย่ รู้สึกซึมเศร้า คือความล้มเหลวส่วนตัว
ยิ่งเจ็บยิ่งต้องฝืน
ใช่ครับ ยิ่งเจ็บปวดก็ยิ่งต้องแกล้งทำเป็นเข้มแข็ง ยิ่งแกล้งทำเป็นเข้มแข็ง ก็ยิ่งไม่สามารถเอื้อมมือไปขอความช่วยเหลือจากใครได้ วงจรที่น่าเศร้านี้เองครับ ที่ค่อยๆ ผลักดันเธอไปสู่ความโดดเดี่ยวอย่างสมบูรณ์ในท้ายที่สุด
ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว มันเหมือนจิ๊กซอว์ที่ค่อยๆ ต่อกันเลยนะคะ ว่าทำไมเธอถึงจบชีวิตลงแบบนั้น
ใช่ครับ สรุปแล้วเส้นทางชีวิตของไอ อีจิมะก็คือการดิ้นรนอย่างไม่สิ้นสุดเพื่อค้นหาอีบาโชหรือที่ยืนที่แท้จริงมาตลอดชีวิต เริ่มจากการหนีออกจากบ้านที่ไร้ซึ่งความปลอดภัย ไปสู่วงการ AV ที่เป็นเหมือนอีบาโชที่เคลือบยาพิษ จากนั้นก็ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงกระแสหลัก ซึ่งเป็นอีบาโชในรูปแบบของกรงทองที่สวยงามแต่ผูกมัด พอเธอพยายามจะทำลายกรงนั้นด้วยการเปิดโปงความจริงผ่านหนังสือ Platonic Sex เธอก็ถูกปฏิเสธและผลักไส
ค่ะ
จนสุดท้ายต้องเผชิญหน้ากับภาวะซึมเศร้าเพียงลำพัง ภายใต้ตราบาปสองชั้น และวัฒนธรรมกามังที่บีบคั้น จนนำไปสู่ความโดดเดี่ยวและจุดจบที่น่าเศร้าอย่างที่เราได้รู้กันในตอนต้นเรื่องครับ
ถ้ามองในภาพใหญ่สาเหตุจริง ๆ มันคืออะไรคะ
ถ้ามองในเชิงโครงสร้างนะครับ มันอาจจะฟังดูโหดร้าย แต่มันคือความจริงที่ว่า ประโยชน์ใช้สอยของเธอต่อกลไกของสื่อและสังคม มันหมดอายุลงแล้ว
หมดอายุ
เธอมีมูลค่า ตราบเท่าที่เธอยังสามารถสร้างเรตติ้ง สร้างเสียงหัวเราะ จากอดีตที่ถูกนำมาแปรรูปเป็นสินค้าบันเทิงได้ พอเธอเริ่มจริงจังเกินไปผ่านหนังสือ หรือป่วยจนไม่สามารถแสดงบทบาทตัวตลก AV เดิมได้อีกต่อไป เธอก็หมดประโยชน์ในสายตาของระบบนั้นแล้ว
โอ้ ฟังแล้วมันจุกอกพูดไม่ออกเลยค่ะ มันน่าเศร้าและน่าสะเทือนใจมากๆเลยนะคะ โศกนาฏกรรมที่แท้จริงอาจไม่ใช่แค่ว่าสังคมไม่เคยลืมอดีตของเธอ แต่คือการที่สังคมใช้ประโยชน์จากอดีตของเธอจนหยดสุดท้าย แล้วพอเธอพยายามจะเป็นอะไรที่มากกว่านั้น หรือเมื่อเธอหมดประโยชน์แล้ว ก็ถูกทอดทิ้งไปอย่างไม่ใยดี
ถูกต้องเลยครับ
นี่คือบทเรียนที่หนักหน่วง แต่ก็สำคัญมากๆจริง ๆ ค่ะ ตรงกับปรัชญาทุกชีวิตคือตำนาน ทุกตำนานคือบทเรียนของช่องนิทานชีวิตของเราเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เรื่องราวของไอ อีจิมะทิ้งบทเรียนราคาแพงไว้ให้พวกเราได้ขบคิดหลายอย่าง ทั้งเรื่องราคาที่ต้องจ่ายเพื่อแลกกับชื่อเสียง เรื่องตราบาปที่สังคมตีตรา โดยเฉพาะตราบาปที่มองไม่เห็นเกี่ยวกับสุขภาพจิต และเรื่องความโดดเดี่ยวที่น่ากลัว ซึ่งมันสามารถซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มที่ดูสดใสและแข็งแกร่งที่สุดได้ ผมอยากจะฝากข้อคิดสุดท้ายนี้ให้กับแฟนๆนิทานชีวิตทุกคนนะครับ ลองหันไปมองคนรอบตัวเราดูอีกครั้ง โดยเฉพาะคนที่ดูเหมือนจะเก่งกาจเข้มแข็ง รับมือได้ทุกอย่าง ยิ้มง่ายหัวเราะเก่ง
ค่ะ
บางทีลึกๆแล้ว พวกเขาอาจจะแค่กำลังรอใครสักคนมองทะลุบทบาทที่พวกเขากำลังสวมอยู่ รอใครสักคนที่จะเข้าไปเห็นตัวตนที่แท้จริง ที่อาจกำลังเปราะบางหรือเจ็บปวดอยู่ข้างใน ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นกับไอ อีจิมะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นบทเรียนที่ต้องจำไว้เตือนใจจริง ๆ ค่ะ แฟนๆนิทานชีวิตที่ฟังเรื่องราวในรายการเปิดตำนานชีวิตคนดังตอนนี้แล้ว รู้สึกยังไงกันบ้างคะ ได้แง่คิดหรือบทเรียนอะไรจากตำนานชีวิตบทนี้ไปบ้าง ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ พวกเรารออ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ และถ้ารู้สึกว่าเรื่องราวนี้มันโดนใจ หรืออยากให้คนอื่นๆ ได้ลองฉุกคิดไปด้วยกัน ก็อย่าลืมใจดีกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อเรื่องนี้ให้เพื่อนๆ หรือคนที่แฟนๆ รักและห่วงใยได้ฟังกันเยอะๆนะคะ การแชร์ของแฟนๆ อาจจะช่วยใครบางคนได้โดยไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้ในรายการเปิดตำนานชีวิตคนดังทางช่องนิทานชีวิตก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่ติดตามฟังกันมาจนจบ หวังว่าตำนานชีวิตของไอ อีจิมะจะมอบบทเรียนและแง่คิดดีๆให้กับทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วกลับมาพบกับตำนานชีวิตบทต่อไปที่จะมอบบทเรียนล้ำค่าให้กับเราได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ